สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดิน ติดถนนเลียบคลองนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ สามงาน สี่สิบเก้า ตารางวานะคะ ขายถูกมากนะคะ ขายเพียงไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ พื้นที่ขุดโคกหนองนาไว้แล้วนะคะ น้ำไฟอยู่หน้าแปลงเลยค่ะ หน้ากว้าง หน้ากว้างประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ตรงที่ยืนอยู่ไปถึง สามเสาไฟฟ้าเลยนะคะ ห่างจากถนนหลักนะคะ เข้ามาเพียง ห้าสิบ เมตร ถนนลาดยางนั้นนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตามถนนเลียบคลองเลยนะคะ เพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง ข้อดีของแปลงนี้ก็คือขุดปรับถมเรียบร้อยแล้ว สามารถปลูกบ้านได้เลยค่ะ เหมาะปลูกบ้านนะคะ บ้านพักตากอากาศ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมด้วยค่ะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ ตรงนี้อยู่ห่างจากเมืองนครนายกเพียง สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้มองเห็นวิวเขาด้านหน้าเลยนะคะ วิวเขาใหญ่ ห่างจากแยกสามสาวก็ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ จาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เพียง หกสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ใกล้กรุงเทพด้วยนะคะ ให้ดูน้ำใสมาก ตรงตอนนี้อาจจะรกหน่อยนะคะ ต้นกกขึ้น ค่ะสนใจนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ รายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ให้ใต้คลิปเลยค่ะ ตรงนี้ห่างจากวัดมณีวงศ์เพียง แปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และห่างจาก บ้านสร้างเดินทางจะไปบ้านสร้างไปฉะเชิงเทราก็สะดวกนะคะ ออกไป จากถนนหลัก ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะถนน ไปฉะเชิงเทรานะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ สิบเจ็ดไร่ สามงาน สี่สิบเก้าตารางวานะคะ ที่บริเวณก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่หลักหมุดของเรานะคะหลักหมุดของเราชัดเจนหลังวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามแนวเสานั่นเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ